สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้พาชมเขาเรียกว่าเป็นสวนเป็นป่าดอกพลับพลึงเลยค่ะ ในภาษาเกาหลีเขาจะเรียกว่า꽃무릇 นะคะมันก็อยู่ในตระกูลว่านสี่ทิศนะเป็นดอกพลับพลึง นะเราจะเห็นในซีรีส์ต่างๆนะคะมันจะออกช่วงเดือน9เนาะ เขาเรียกอะไรต้นหนาวปลายฝนประมาณนี้ค่ะนะคะก็คือในช่วงเดือน9เดือน10เห็นไหมคะ เขาจะมีไอ้นี่อยู่นะปีนี้ก็ฝนชุกกว่าปีที่แล้วนะคะ คือเราจะชอบมุมนี้ที่สุดเลยค่ะ คือมันดูเป็นธรรมชาติมากเลย มันอยู่ใต้พุ่มไม้เนาะ แล้วก็ยาวด้วย เลียบทางเดินคือยาวเป็นกิโลเลยค่ะ ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เอาไว้ชมดอกไม้ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่มันจะเข้าหนาว ตากล้องมืออาชีพเยอะมาก เนื่องจากว่าที่สวน중앙공원นี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นดอกพลับพลึง แสงแดดก็กำลังดีนะคะ เดินออกกำลังกายด้วยดอกไม้ก็สวย คนก็เยอะ ก็จะเลียบทางเดินไปมุมนู้นเลยนะ ชมแบบใกล้ๆแบบใกล้ชิดค่ะ โอ้โห คือปีนี้อาจจะได้ชมนานนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะ เพราะปีที่แล้วโอ้โห ได้ชมแค่2วันเองอะนะคะ ฝนตกแล้วมัน คือมันไม่ทนฝนนะคะ มันร่วง ดู ปีนี้บานช้าด้วยปีที่แล้วเล่นเข้าไปเดือน8ย่างเข้าเดือน9 ตอนนี้ก็คือเข้ามาเดือน9แบบไปปลายเดือนไปแล้วค่ะ เพิ่งจะบานให้เห็นนี่แหละ มีเยอะค่ะ มีเยอะ ยิ่งเดินไกล โอเค หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินในการชมดอกพลับพลึงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ